เอ้ยพยายามดูรถพี่เป็นหลักนะเห็นรถหกพี่ป่ะรถสีดำเนี่ยเบนซ์เบนซ์หกเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวพี่ จิ้มตรงไหนก็ลงด้วยกันตรงนั้นนะแล้วก็เวลาเล่นกับเพื่อนอ่ะวนๆอยู่แถวๆหน้าคุกก็พอ
ผมเจอเขาอยู่บนเขากังหันเดี๋ยวผมไล่ยิงเขาได้ไหมเนี่ย
ไล่ยิงได้แต่ระวังหลุดนะ
เจอมันไล่ยิงได้เลยเหรอ
ตัวเองหลุดอ่ะยิงได้เลยยิงละแวกเนี่ยยิงได้เลยแต่ว่าอย่าทำให้ตัวเองหลุดนะ
ขาวไปหน้าคุกอ่ะ
อันนี้แม็กลาเรนใคร
แม็กขาวนี่ใครวะ
ข่าวมันไม่ได้ข่าวมันจะจอดนิ่งเนี่ยจอดนิ่งดิอย่าจอดนิ่งดิอย่าจอดนิ่งดิ
ยิงดิยิงดิยิงได้ยิงได้กดยิงดิ
นี่ไงมันมันมาทางอันนี้มันมาล่วงไอสัตว์
ยิงนี่ไงเนี่ยล่วงละมาลงมาลงเลยกลุ่มกลุ่มกลุ่มใหญ่ลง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 
ล่วงผมล่วง
เดี๋ยววางวาง
ลงลงตรงไหนลงตรงไหนลงตรงไหน
เลยใบเขียวเลยใบเขียวเลยใบเขียว
มาวางพี่วาง อี พี แล้วพี่วาง อี พี แล้วพี่วาง อี พี กระจาย อี พี กว้างๆหน่อยน้องกระจาย อี พี กว้างๆหน่อยจับปืนทุกคน
กระจายกระจาย
น้องเชงจับปืนทุกคนกระจาย อี พี กว้างๆหน่อยจับปืนแล้วก็ยิงในไฟ
ล่วงนะ
กระจาย อี พี กว้างๆหน่อย
อี เอ็ม พี รวบได้
แล้วก็แล้วก็สลับสลับไม้คนนึงสลับไม้แค่คนเดียวสลับไม้คนเดียวคนเดียวคนเดียวพอที่เหลือจับปืนที่เหลือจับปืนสลับไม้คนเดียวจับปืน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 
เอ็ม เจ มี เอ็ม พี อี เอ็ม พี บ้าน
อย่าไปแย่ง
มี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 
อย่าไปแย่งเพื่อนดิ อย่าไปแย่งเพื่อนนะจับปืนนะจับปืนนะ
ยิงยังไงพี่เปีย
ย้ำนะจับปืนทุกคนนะ
ได้ปะ
ยิงหน่อย
ยิงยิงให้เพื่อนดิยิงให้เพื่อนดิ จับปืนสามสาม
ขวายิงขวาได้ก็ได้นะ
สามแค่คนเดียวอย่าอย่าอย่าสลับสองคนดิอย่าสลับสองคนดิสามแค่คนเดียวดิอย่าสลับสองคน
มีมี
ตบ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 
ยิงตรงข้าม
ตกเยอะมันตกเยอะ
มีมีปืนเล่นปืนก่อน
ได้ถือศพไว้ดิถือศพไว้ถือศพไว้เอาเอาศพมา
ล้มเยอะมันล้มเยอะมันล้มเยอะ
เอ้ยใครยิงกูอันนี้กู
พี่เล็กกลับไปรวมเลยพี่
เฮ้ยมันลงไหนวะยิงก่อน
ล้ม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 เอาหน่อยเอาหน่อย
ปืนปืนมันยิงบนเขาเยอะนะทีเล็กทีเล็ก
อย่าอย่าอย่าสลับอาวุธนะเล่นเล่นปืนก่อนอย่าสลับอาวุธนะเล่นปืนก่อนเอาทีละจุดเอาทีละจุดน้อง เราได้มาศพหนึ่งแล้วเราได้มาศพหนึ่งแล้ว ไม่ต้องดันไปไม่ต้องดันไปค้ำตรงนี้เราเล่นตรงนี้เราเล่นตรงนี้ไม่ต้องดันไป ไม่ต้องดันไป
กับลงกับเพื่อนกับลงกับเพื่อนกับลงกับเพื่อน
ไม่ต้องดันไปไม่ต้องดันไปศพอยู่ที่มือกูรอใจเย็นค่อยๆเล่นยิงไปเรื่อยๆเฮ้ยเราล้มเยอะมาก
มีศพ
สายสายลมเยอะสายลมเยอะสายลมเยอะโฟกัสซ้ายหน่อย
ต้องรีบถ้ามีศพถ้ามีศพชิว
ชิว
ชิวชิวชิวเราดันมัน
เห็นเห็นไหมมาดันมาดันซ้ายมามาดันซ้ายมาตัวนึงกูกูยิงล้มแต่ไม่ต้องดันไปนะรอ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 
แป๊บนึงนะพี่เวกัส
รอรอรอว่างแล้วมาเอาศพที่พี่นะ
บนเขายิงฟรี
เออผมซ้อมรถรถยาวผมเสียว
ตรงรางรถไฟมันยิงสองสามคัน
เฮ้ยมึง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 มาซ้ำซ้ายได้ป่ะมาซ้ำซ้ายคนหนึ่งได้ป่ะ
ล้มตัวชิดล้ม
ซ้ายคนหนึ่ง
กูดึงปืน
เยอะๆถือปืนเยอะๆถือปืนเยอะๆถือปืน
ไอ้ปืนมันมาปืนมาไอ้ปืนมันมาไอ้ปืนมันมาชุบเปลี่ยนมีดหน่อยเปลี่ยนมีดหน่อยเปลี่ยนมีดตีตีตีเอ้ยซ้ำซ้ำซ้ำน้องซ้ำเลยซ้ำเลยซ้ำเลยเปลี่ยนไม้แค่คนเดียวนะเปลี่ยนไม้คนเดียวนะที่เหลือจับปืนอย่าเพิ่งสลับนะจับปืนก่อน น้องจับจับจับไม้ดิน้องเออจับไม้จับไม้
พี่ดึงปืน
พี่เบรกเขาอยู่เบรกเขาอยู่
จับไม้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 สวยสวยจับไม้จับไม้จับไม้ยิงยิงยิงเฮ้ยจับปืนนะจับไม้คนเดียวจับปืนนะ
ยิงหน่อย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 
จับปืนที่เหลือจับปืนเอ้ยสลับไม้สองคนทำไมอ่ะ
จับปืนเยอะจับปืนเยอะจับปืนเยอะดิจับปืนเยอะดิ
จับปืนเยอะๆน้องต้องจับปืนเยอะๆน้อง
มันล้มปืนล่อไฟกูล่ออยู่นะกูล่ออยู่นะ
เยอะมึงยิงซ้ายหน่อยมึงยิงซ้ายหน่อยซ้ายมาเยอะ
กันขวายหน่อยกันขวายหน่อยขวายหน่อยกันขวายหน่อย
เฮ้ยยิงให้เพื่อนดิ
จับไม้ก็หน่อยจับไม้ก็หน่อยเปลี่ยนไม้ในกาไฟหน่อยเปลี่ยนไม้ในกาไฟหน่อยจับปืนสี่ห้าคน
จับปืนได้เยอะจับเอ้ยจับปืนได้เยอะจับปืนได้เยอะสลับไม้แค่คนเดียวพอจับปืนได้เยอะจับปืนได้เยอะจับปืนได้เยอะเพื่อนเริ่มเพื่อนล้มแล้วนะเพื่อนเริ่มล้มเยอะแล้วนะจับปืนได้เยอะจับปืนได้เยอะจับปืนได้เยอะ
ปืนล้นล้นหนึ่งนะปืนมัน
จับปืนได้เยอะเออสวยสวยน้องชายสวยสวยแก้หน่อยแก้หน่อยจับปืนได้เยอะจับปืนได้เยอะสลับไม้นิดเดียวพอ มึงต้องจับปืนก่อน
ต้องเยอะนะมันต้องเยอะนะ
มึงต้องยิงให้เขาล้มเยอะๆก่อนแล้วค่อยซ้ำ
ใครมาเล่นอยู่หลังบ้านเขาวะมึงกลับบ้านเราได้ปะ
หลังบ้าน
ไอ้เขามาช่วยเพื่อนเนี่ยเขามาช่วยเพื่อนเนี่ยเอา จับจับปืนเยอะๆหน่อยจับปืนกับมีดอะจับปืนกับมีดอะ
เอาเพื่อนเดียว
เพื่อนตายเพื่อนเพื่อนตายไหมตามเพื่อน
ตามเพื่อนหน่อยตามเพื่อนหน่อยแล้วตามสุดไม่ต้องตามสุดมันเธอถอยมามันเธอถอยมา
ไปดึงไป
ปืนจับปืนเยอะจับปืนเยอะ
ไปสัตว์ไปสัตว์
มี อี เอ็ม พี อีกได้ป่ะมึงมึงกาด อี เอ็ม พี มึงวาง อี เอ็ม พี อีกได้ป่ะกว้างๆ
ไหนเพื่อน วะ
เพื่อนหายสี่เองใจเย็นเพื่อนเพื่อนหายสี่เองใจเย็น
ดึงเพื่อนดึงเพื่อนดึงไม่เป็นไรดึงเพื่อนก่อนมึงดึงเพื่อนก่อน
ล้มล้ม
ผมโดนยิงนะผมโดนยิงนะ
ซ้ำซ้ำมาซ้ำหน่อยมาซ้ำตัวกูหน่อยมาซ้ำตัวกูหน่อย
เฮ้ยซ้ำซ้ำซ้ำแต่ว่าจับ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 ปืนจับปืนเยอะจับปืนเยอะจับปืนเยอะ
สองเนี่ยทำดิ
ยิงยิงอยู่ยิงอยู่ยิงอยู่ล้ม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 กาดไปกาดไป
จับปืนเยอะจับปืนเยอะ
ขวาหน่อย
กาดไปกาดไปกาดไป
พี่ฟานพี่ฟาน
ยิงขัดให้เพื่อนหน่อยยิงขัดให้เพื่อนหน่อยเพื่อนโดนซ้ำมายิงขัดให้เพื่อนหน่อย
พิวพิวข้างเข้านะข้างเข้านะจะซ้ำนะ
สวยสวยจับปืนเยอะจับปืนเยอะจับปืนเยอะ
เด็กกาไฟเยอะเลยชุบเพื่อนกาไฟหน่อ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 ย
ทุบเลยทุบเลยกูให้ยิงทุบเลย
มาด้วยดึงผมมาด้วย
จับปืนเยอะจับปืนเยอะ
ปืนรอบนอกมันอยู่ไหนวะ
จับปืนเยอะล้มหมดเลย
ไม่ไม่เอาเอากลางเอากลาง
จับปืนเยอะ
จับปืนเยอะจับปืนเยอะ
ซ้ำแค่คนซ้ำแค่คนสองคนพอ
เพื่อนหน่อย
เพื่อนดิไปเอาเพื่อนก่อน
มันหลังบ้านหลัง
เฮ้ยชุบเพื่อนหน่อยชุบเพื่อนหน่อย
โอมได้ยินกูไหมโอมหลังบ้านโอมหลังบ้านเราหลังบ้านเราตัวนึงโอมผู้หญิงผู้หญิงเห็นไหม
เออเห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว
มาซ้ำซ้ายหน่อย
เฮ้ยมึงมึงโฟกัสขวาหน่อยโฟกัสขวาหน่อยโฟกัสขวาหน่อย
โอมมาให้ตายโอมมาให้ตายหันยิงหลังบ้านเราหน่อยหันยิงหลังบ้านเราหน่อย
ยิงแล้วยิงแล้วยิงแล้ว
ขวาหน่อยดิโฟกัสขวาหน่อย
ซ้ำซ้ำหน่อยน้องซ้ำหน่อย
เห็นแล้ว
เฮ้ยจับจับปรับปรับปรับไม้ซ้ำหน่อยดิปรับไม้คนหนึงได้ปะ
ขวาหน่อยโฟกัสขวาหน่อยขวาโดน
เฮ้ยเฮ้ยกลางวงปรับไม้ซ้ำคนหนึงดิ
ขวาหน่อยขวา
ฮัลโหลยิงเบรกให้หน่อย หน่อยเบรกกลางหน่อย
เบรกเบรกให้หน่อยดิ
ตายตาย
สวยสวย
ยิงหน่อยยิงหน่อย
ซ้ำตรงนี้ให้หน่อยดิใครก็ได้
เจซ้ำเจซ้ำเจซ้ำให้ได้กู
ซ้ำหน่อยซ้ำหน่อย
กูซ่อมรถอยู่
พี่โปให้หน่อยดิ
เสียรถ
พี่โปพี่ได้ผม
ซ้ำไม่ได้ดิเอ้ยพี่พี่เป็นหนึ่งเป็นหนึ่งน้องเปลี่ยนเปลี่ยนแค่สเตฟาคนเดียวนะเว้ยที่เหลือจับปืนก่อนที่เหลือจับปืนก่อนเฮ้ยโดนซ้ำอ่ะเอ้ยยิงแก้หน่อยดิ
แก้ให้พี่โปหน่อยซ้ายฝั่งซ้ายโปหน่อยดิแก้ให้พี่โปหน่อยแก้ให้พี่โป
พี่
หน่อยเดี๋ยววนให้เดี๋ยววนให้
เปลี่ยนตรงกลางเยอะเปลี่ยนตรงกลางเยอะตรงกลางโดนซ้ำเยอะแล้วเปลี่ยนตรงกลางเยอะหน่อย
ปืนปืน
แก้หน่อยแก้หน่อย
ใครถือศพอยู่มึงหยิบปืน
ตรงกลางหน่อยตรงกลางหน่อย
ยิงยิงยิงขวาหน่อย
ซ้ำซ้ำ
ตรงกลางเยอะเปลี่ยนตรงกลางเยอะตรงกลางโดนฟรี
ต้องจับปืนว่ะต้องจับปืนว่ะต้องปรับปืนว่ะ
ไฟเนี่ย
ปืนจับปืนเยอะ
ข้างหลังเนี่ย
ปรับปืนหน่อยปรับปืนหน่อยปรับปืนหน่อย
ไม่เราล่นมาหน่อยตอนนี้ล่นมา
ปรับปืนหน่อยล่นหน่อยล่นหน่อยปรับปืนหน่อย
หลังหลังหลัง
เริ่มหายมาแล้ว
ยิงหลังบ้านมันหมด
เพื่อนเราหายไปแล้วนะ
บ้านยิงข้างใน
หน่อยหลังบ้านมันเยอะไป
เพื่อนตายไหม
ยิงข้างในดิ
เอาเราต้องเอาเพื่อนว่ะตอนเนี้ยเราต้องยิงแล้วก็เอาเพื่อนอ่ะ
มึงทะลุมาแล้วบ้างมึงต้องดันนะเว้ย
ทะลุเข้า
ทะลุทะลุไปเอาเพื่อนได้ปะ
เพื่อนทะลุไปเพื่อนว่ะ
ตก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 
คือผมอยู่หลังบ้านเขาเว้ยตอนเนี้ย
ไปดิไปดิไปดิทะลุเลยปล่อยปล่อยศพไปศพทะลุเลยทะลุเลยทะลุไปเอาศพเพื่อนทะลุไปเอาศพเพื่อน
มันเล่นเหมือนเรา
ทะลุไปเอาศพเพื่อนเร็ว ทะลุไปเอาศพเพื่อนหน่อยทะลุไปเอาศพเพื่อนหน่อยทะลุไปเอาศพเพื่อนหน่อยยิงแก้วเอาศพให้เพื่อนหน่อย
แก้หน่อยแก้หน่อย
ยิงแก้วเอาศพให้เพื่อนหน่อย
เอาศพไปเพื่อนหน่อยหลังบ้านเขาอ่ะ
ฮัลโหลซ้ำดิหลบดิ
เนี่ยดันดันไปไม่ได้
พี่โปพี่โปพี่โปยิงหลังเลยพี่โปพี่โปหลัง
เออเออไปเลยพี่ล้มอยู่พี่ล้มอยู่ปืนขอยิงกดรัวๆเลยว่ะ
ดันไม่หน่อยดันไม่หน่อย
มันไม่ถึงว่ะ
ได้ได้ศพเพื่อนไหมได้ศพเพื่อนบ้างปะ
กำลังจะถึงอะใกล้ถึงอะได้ศพหนึ่งได้ศพหนึ่ง ไม่ได้หรอ ไอ้มาซ้ำนะ
มันมันยืนบนรถยิงฟรีว่ะมันยิงในในรถ
เฮียมึงโฟกัสแต่ข้างหลังเว้ยมึงโฟกัสแต่ข้างหลังเว้ย
เพื่อนผมได้ศพ
อย่างนี้ต้องต้องต้องออกว่ะอย่างเงี้ย
ต้องออกใครใครมีชีวิตอ่ะต้องต้องเอาตัวรอดว่ะตอนนี้รอช่วยเพื่อนดีกว่า ผมว่ายากจัดเลยว่ะ ใครโดนไล่ยิงอยู่นะตรงเขากังหันนะ
ไม่น่าทันแล้วว่ะเฮียไม่ทะลุมาละ
ไอ้เหี้ยมันเล่นช้าไปเว้ยเมื่อกี้นิดเดียว
ตายนะ
พี่ไปการหลุดเหรอ
ยิงยิงยิงช่วยหน่อยช่วยหน่อยช่วยหน่อยยิงยิงกดหน่อย
เอาได้เราช่วยเพื่อนเราช่วยเพื่อนเราช่วยเพื่อนดีกว่าพี่
โอเค
โอ้รถไม่มีว่ะรถพังว่ะ
มันยิงหลังบ้านแน่เลยดิกูตาย
กูออกมาซ่อมรถถ้ามันมีศพ
ปืนเขาตายปืนเขาตายปืนเขาตาย
เล่นยากว่ะ หัวละ อย่างนี้ต้องฟิกคนเปลี่ยนอาวุธละ เออก็จริงมันมีแต่คนยิงอะแต่ว่า ถ้ายิงอะมันก็ดีไง
โหลมึงซ้ำเป็นมั้ยเนี่ยไอ้ควายเอ้ยไอ้กระบือ